มิสแมง all around สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามากันที่ผาขามคาเฟ่ค่ะ อยู่ในอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเรานี่เองค่ะ เป็นคาเฟ่ที่อยากมาเช็คอินมากค่ะ เพราะว่าทางร้านมีบริการให้เช่ารถ ATV ด้วย รอบละประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ส่วนราคาให้เพื่อนๆทักไปถามทางเพจเขาได้เลยนะคะ ส่วนรอบบริการรถนะคะ ก็มีตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 โมงเย็นเลยค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆทักไปแจ้งทางเพจก่อนนะคะ ว่าเพื่อนๆน่ะอยากจะไปใช้บริการเวลาไหนทางร้านเขาจะได้เตรียมไว้ได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเตรียมเสื้อผ้ามาให้พร้อมนะคะ เพราะว่ามีลงน้ำกันนิดหน่อยค่ะ ตามสไตล์สายลุยเราต้องพร้อมกันอยู่แล้วค่ะ ตอนเราไปกับเพื่อนเราเห็นวิวรอบข้างคือเป็นอะไรที่แบบสวยมากว้าวมากค่ะนึกว่าไม่ได้อยู่ประเทศไทยเลย จังหวะนี้เราก็เมาส์กันฉ่ำค่ะ เปิดแผนที่คุยกันว่าเอ๊ะตรงนี้มันอยู่ตรงที่ไหนนะ อยู่ใกล้กับอะไรทำไมวิว แล้วก็ธรรมชาติอ่ะมันสวยมากๆ ที่แท้ก็คือใกล้กับลาวเลยนะคะทริปนี้เราไปกับเพื่อนประมาณบ่าย 3 โมงค่ะ วิวดีมากแล้วก็แสงสวยมากได้รูปกันฉ่ำๆกันไปเลย ทางร้านมีโซนดาดฟ้านะคะ ใครมาช่วงเย็นเนี่ยอยากจะจิบน้ำเย็นๆกันน่ะ ดีมากอย่าลืมมากันนะคะ